เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันอังคารที่ สอง ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ นี่เป็นเวลาในการทำงานหนัก ข้อพระคำหลัก โรม บทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด อย่าอ่อนระอา จงมีจิตใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณ จงปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า อ่านพระคัมภีร์ ปัญญาจารย์ บทที่ สิบสอง ข้อที่ หนึ่ง หนึ่ง จงระลึกถึงพระผู้เนรมิตสร้างเจ้า เมื่อเจ้ายังหนุ่มยังสาว ก่อนที่วันเลวร้ายจะมาถึง และปีที่ใกล้เข้ามา เมื่อเจ้าจะกล่าวว่า ข้าไม่มีความเพลิดเพลินในปีเหล่านั้นเลย เนื้อหา เมื่อใดก็ตามที่ผมเห็นคนหนุ่มสาวใช้ทักษะของพวกเขาในแผนกต่างๆของคริสตจักร ผมรู้สึกมีความสุขเสมอ เพราะทำให้พวกเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่พวกเขาสามารถได้รับการชี้นำ ให้คำปรึกษา และฝึกอบรมอย่างเหมาะสม นอกจากนี้ยังเป็นเวทีให้พวกเขาค้นพบจุดมุ่งหมายในชีวิต ผมมักจะชื่นชมคนหนุ่มสาวและปรารถนาที่จะอายุน้อยกว่านี้ เพื่อที่ผมจะได้บรรลุเป้าหมายมากขึ้นเพื่อพระเจ้า ในฐานะวัยรุ่น จงใช้กำลังที่ท่านมีตอนนี้ทำงานหนักเพื่อที่ท่านจะเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ครั้งหนึ่งผมเคยบอกกับนักศึกษารุ่นแรกของมหาวิทยาลัย Redeemer ว่าทุกคนมีหมอนแห่งความทุกข์ที่ถูกกำหนดไว้ให้กับตัวเอง แต่ทัศนคติที่มีต่อการเรียนจะเป็นตัวกำหนดว่าพวกเขาจะยอมรับหมอนนั้นไว้ในวัยเยาว์เพื่อจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในวัยชราหรือไม่ น่าเศร้าที่คนหนุ่มสาวจำนวนมากใช้ชีวิตอย่างไม่ระมัดระวังและเสียเวลาไปกับกิจกรรมที่ไร้สาระ ความหมายก็คือหมอนแห่งความทุกข์กำลังรอพวกเขาอยู่ในวัยชรา ท่านอนุชนที่รักของผม อย่าเกียจคร้าน จงทำงานด้วยสมองและมือของท่านเสียแต่ตอนนี้ ก้าวออกจากโซนสะดวกสบายและทำงานหนัก เพื่อที่เมื่อแก่ชรา ท่านจะได้เก็บเกี่ยวและเพลิดเพลินกับผลแห่งความพยายาม ประเด็นสำคัญ ทำงานหนักตอนนี้ เพื่อที่ท่านจะได้มีความสุขในภายหลัง